หวานกลมกล่อมออกขมๆนิดนึงจะตุ๋นมะระลงไปด้วย ให้ลูกค้าตักเองจะมีขาข้อปลายปีกเลือดเนื้อไก่ติดเอ็น1คนต่อ1ชามตักครั้งเดียวเท่าไหร่ก็ได้ชามใหญ่กว่าปกติ ตุ๋นหม้อต่อหม้อสดใหม่วันต่อวันไก่เปื่อยดูดมันๆเลยแล้วลูกค้าติดใจถ้าใครแวะมาแถวนี้มาทานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเบนนะคะจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยค่ะ พอดีว่าช่วงโควิดอะค่ะไม่มีอะไรทำเราเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่มากก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่าจะได้แบบทานเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกอะก็คืออยู่หน้าบ้านแล้วก็มีแค่2โต๊ะแล้วลูกค้าแบบเยอะมากพอลูกค้าเยอะมากเราก็เลยงั้นเราเปิดร้านจริงจังดีกว่าค่ะก็เลยมาเช่าตรงนี้แทน จุดเด่นเหรอคะเราอะค่ะให้ลูกค้าตักเองได้ค่ะเท่าไหร่ก็ได้ก็จะมีขาข้อปลายปีกเลือดเนื้อไก่ติดเอ็นเครื่องในเส้นถ้าเกิดลูกค้าอยากทานพิเศษลูกค้าก็สามารถระบุได้เหมือนเดิม ตอนนี้ค่ะกฎในการทานก็คือเมื่อก่อนอะพอลูกค้าทานไม่อิ่มอย่างเงี้ยลูกค้าก็กลับมาเติมใหม่แต่ตอนนี้ก็จะเป็น1คนต่อ1ชามค่ะตักได้1ครั้งทางเราอ่ะจะไม่ได้ให้เติมแล้วแต่ชามอ่ะที่เราให้ก็คือชามใหญ่กว่าปกติค่ะตักครั้งเดียวเท่าไหร่ก็ได้สั่งมาได้เลยราคาทานที่ร้าน50กลับบ้าน60ค่ะราคาเกาเหลา70 บาทค่ะ
ร้านของเราเนี่ยขายหมดไวสุดกี่โมงครับพี่
เที่ยงครึ่งค่ะ เพราะว่าเราอ่ะจะตุ๋นหม้อต่อหม้อของตุ๋นเราจะไม่เก็บไว้วันพรุ่งนี้สดใหม่วันต่อวันค่ะ ทำเองค่ะเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วรสชาติของร้านเราล่ะคะลูกค้าส่วนใหญ่บอกอร่อยนะคะเรื่องน้ำซุปที่ร้านอ่ะก็จะติดหวานออกไปขมๆนิดนึงเราจะตุ๋นมะระลงไปด้วยหน่อยนึงค่ะเพื่อให้แบบว่ามีรสชาติกลมกล่อมขึ้นมาอีกส่วนไก่ทางร้านอ่ะจะตั้งใจมากเลยจะให้มันเปื่อยที่สุดเพราะว่าเวลาเราทานเองเราก็ยังอยากดูดมันๆอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็เลยจะติดใจอย่างเงี้ยค่ะ ร้านนะคะอยู่สุขสวัสดิ์ 27 ตรงข้ามโรงพยาบาลราชบูรณะเยื้องๆหน่อยร้านเปิด 9 โมงปิด 3 โมงเย็นหรือว่าจนกว่าของจะหมดนะคะถ้าเกิดช่วงบ่ายอะค่ะไม่แน่ใจก็โทรมาถามได้ค่ะไม่มีวันหยุดค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะคะถ้าใครแวะมาแถวนี้มาทานได้เลยนะคะลูกค้าตักเองได้เหมือนเดิม50 บาทค่ะขอบคุณค่ะ